มาดูกันที่คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็มีมติเป็นเอกฉันท์เลื่อนการเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์ออกไปได้ และมีมติเสียงข้างมากให้ประธานกกต.และนายกรัฐมนตรีไปหารือกันเพื่อกำหนดวันที่เหมาะสมค่ะ ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์แปดต่อศูนย์เสียงว่าสามารถเลื่อนการเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์ออกไปได้ และมีมติเจ็ดต่อหนึ่งเสียงให้ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.และนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้ร่วมรักษาการตามพระราชกฤษฎีกายุบสภาไปหารือกัน สืบเนื่องจากการวินิจฉัยในคำร้องที่กกต.ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญขอให้วินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบสี่ว่าด้วยกรณีที่มีความขัดแย้งเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ระหว่างองค์กร หลังพิจารณาแล้วมีมติเป็นเอกฉันท์ให้รับคำร้องไว้พิจารณา โดยคำร้องของกกต.ที่ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญนั้นขอให้พิจารณาวินิจฉัยกรณีเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของกกต.และรักษาการคณะรัฐมนตรีในการกำหนดวันเลือกตั้งสสเป็นการทั่วไปขึ้นใหม่ โดยอ้างอิงว่าพระราชกฤษฎีกายุบสภาและเลือกตั้งฉบับเดิมเกิดกรณีปัญหาการชุมนุมปิดล้อมสถานที่รับสมัครและที่และเกิดเหตุกระทบกระทั่งจนมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์ว่าสามารถเลื่อนการเลือกตั้งออกไปได้และมีเสียงข้างมากให้ประธานกกต.และนายกรัฐมนตรีหารือกันเพื่อกำหนดวันที่เหมาะสมก่อนที่จะมีการออกพระราชกฤษฎีกากำหนดวันจัดเลือกตั้งใหม่ต่อไป